ค่ะวันนี้นะคะหมวยก็จะมา พาตัวแทนนะคะ หรือพาลูกค้าเนี่ยมาชมห้องแพ็คสินค้าของเราออเดอร์ปังมากเซรั่มสกินบิวตี้นะคะมาชมกันเลยนะคะใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะคะ ตอนนี้น้องๆก็กำลังแพ็คของอยู่วันนี้บุกมาถึงห้องแพ็คเลยนะคะ ตัวนี้ก็อันนี้ออเดอร์เราแบบเปรี้ยงปร้างมากนะคะ ในตอนนี้ นี่เลย ตอนนี้สินค้ามีพร้อมส่งแล้วนะคะแม่ๆคือแบบมาล็อตหนึ่งล็อตสองเนี่ยไม่พร้อมส่งนะคะล็อตนี้มาพร้อมจัดส่งแล้วแล้วก็หมวยเตรียมที่จะนำเสนอนะคะนำขายแล้วก็นำส่งมอบให้ลูกค้าหรือตัวแทนทั่วประเทศแล้วในตอนนี้เซรั่มสกินบิวตี้ตัวนี้หมวยบอกเลยว่าใช้ดีทั่วบ้านทั่วเมืองมากกว่ายอดส่งนะคะ ในตอนนี้มากกว่า สามแสน ขวดแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะคะออเดอร์ต่อเดือนค่อนข้างเยอะพอสมควรวันนี้นะคะ เราก็ยังแพ็คสินค้าอยู่นะคะ ก็จะมีทีมงานน้องๆแอดมินนะคะที่มาอาจีจี้ตามมาตามมานะคะ ก็จะมีน้องแอดมินเนี่ยนะคะมือนี้มือไม้มือไม้นะคะกำลังแพ็คสินค้าให้เซรั่มตัวนี้จะเป็นเซรั่มสกินบิวตี้นะคะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อโดยทักข้อความเพจได้เลยนะคะ วันนี้สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ แล้วก็เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วย ปกตินะคะขวดนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาท วันนี้เราจัดโปรโมชั่นในราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแถมยังบริการส่งฟรีให้ด้วย ตามนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็สต็อกมีพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าตัวแทนหรือลูกค้าปลีกก็ตาม ในวันนี้นะคะ สนใจเนี่ยทักข้อความเพจได้เลยเซรั่มสกินตัวนี้นะคะ เป็นเหมือนอัญมณีอย่างที่หมวยบอกการันตียอดขายเพราะว่าใครที่ได้ไปแล้วจะกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนนะคะ เพราะว่าหมวยขายตัวนี้มาในในยอดขายเดือนนี้ก็จะทะลุแสนขวดแล้วนะคะ ยังไม่ถึงสิ้นเดือนเนาะคาดว่าตัวนี้น่าจะเกินเป้า ส่วนเดือนหน้านะคะ ลุยตลาดหนักหน่วงไม่ต่ำกว่า สามแสนขวดแน่นอนนะคะอ้าวมานิดนึงนิดนึงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะแพ็คสินค้าให้ ซึ่งนะคะออเดอร์ก็จะมีสอง สามก็มีมีหนึ่งออเดอร์ก็มีมีสองมีสามออเดอร์ก็มีนะคะ ตัวนี้ก็กำลังจะแพ็คสินค้าให้แล้วก็ตอนนี้จะมีทีมงานของน้องๆนะคะแอดมินก็จะมีการห่อ bubble ให้แบบนี้เป็นการกันกระแทกนะคะห่อ bubble ให้นะคะ ในตอนนี้เนาะใครที่สนใจสั่งซื้อแล้วทักข้อความได้เลยตอนนี้พี่หมวยกำลังแพ็คสินค้าจัดส่งทั่วประเทศสกินบิวตี้ตัวนี้อ่ะขอเนียนแจ้งนิดนึงถ้าใครแบบยังไม่เคยทราบขอให้ทราบเลยวันนี้ถ้าใครยังไม่เคยใช้ขอให้ลองไม่ดีนะคะ ถ้าสินค้าไม่ดีจริงนะคะหมวยไม่สร้างยอดขายได้มหาศาลขนาดนี้อย่างที่บอกเลย ใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนนะคะ ทักข้อความเพจได้เลย หรือสั่งสนใจสั่งซื้อในราคาปลีกทักข้อความเพจได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะแม่ๆจากขวดหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ราคา แปดร้อยถึงเก้าร้อย ตอนนี้เหลืออยู่ สามร้อยเก้าสิบ นะคะทำให้ผิวหน้าเรากระนะคะ กระชุ่มกระชวยขึ้นนะคะ ดูแบบว่าดูขาวใสมีออร่าขึ้น และที่สำคัญตัวนี้เป็นแบบตัวบำรุงฟื้นฟูนะคะสำหรับใครที่เคยหน้าพังหน้ามีปัญหามาไม่ว่าจะเป็นจากปัญหาจากการรอยฝ้ารอยกระรอยสิวอะไรก็ตามนะคะ ช่วยได้หมดเลยใครที่สนใจทักข้อความเพจได้เลยนะจ๊ะ